สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอปัตตานี เสนอรายการ สืบสานภาษามลายู
Assalamualaikum, salam bahagia para pendengar sekalian. สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการสืบสานภาษามลายู สนับสนุนรายการโดยสำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอปัตตานี ร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้กับดิฉันรอฮานีเจนาราเป็นผู้ดำเนินรายการ
และดิฉันสุรยาจามจุรีจากฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอปัตตานีมาร่วมเรียนรู้ภาษามลายูพร้อมๆกับคุณผู้ฟังค่ะ
ในปีนี้นะคะรายการของเราจะพาคุณผู้ฟังไปเรียนรู้ภาษามลายูพร้อมๆเรียนรู้โลกมลายูของคนมลายูประมาณสามร้อยล้านคนในประเทศอาเซียนที่เรากำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ค่ะวันนี้นะคะเรายังคงเรียนรู้ภาษามลายูที่ยืมจากภาษาสันสกฤตกันนะคะโดยนักวิชาการอิสมาแอลฮุเซนนั้นซึ่งเขาได้ระบุภาษามลายูที่ยืมจากภาษาสันสกฤตนะคะเป็นหมวดหมู่เป็นคำศัพท์ที่แบ่งเป็นหมวดหมู่ต่างๆนะคะซึ่งวันนี้เราจะไปดูเกี่ยวกับชื่อสัตว์ต่างๆนะคะซึ่งมีคำว่า gajah gajah แปลว่าช้าง singa singa แปลว่าสิงโตหรือว่าสิงห์ค่ะ
Gajah แปลว่าช้าง Singa แปลว่าสิงห์หรือสิงโตค่ะ
Saya pernah lihat gajah. Saya pernah lihat gajah แปลว่าฉันเคยเห็นช้างค่ะ
Saya pernah lihat gajah, tetapi belum pernah lihat singa.
ค่ะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับภาษามาลายูที่ยืมจากภาษาสันสกฤตนะคะที่เป็นชื่อสัตว์ใช่ไหมคะซึ่งนอกจากจะมีคำว่า gajah ที่แปลว่าช้างและก็ singa ที่แปลว่าสิงโตแล้วนะคะยังมีที่ชื่อคำว่า angsa นะคะ angsa แปลว่าห่านนะคะห่านนะคะแล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือ serigala serigala นะคะแปลว่าสุนัขจิ้งจอกนะคะแล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือ kuda kuda แปลว่าม้าค่ะ
ค่ะ Angsa แปลว่าห่านนะคะ Serigala แปลว่าสุนัขจิ้งจอก แล้วก็ Kuda แปลว่าม้าค่ะ
Angsa angsa นะคะแปลว่าห่านนะคะ Saya takut angsa อ่า Saya takut angsa แปลว่าฉันกลัวห่านค่ะ
Saya takut angsa แปลว่าฉันกลัวห่านค่ะ
Orang suka menipu dipanggil serigala. Orang suka menipu dipanggil serigala นะคะแปลว่าคนที่ชอบหลอกนั้นนะคะจะถูกเรียกว่าเป็นสุนัขจิ้งจอกค่ะ
อีกครั้งนะคะ Orang suka menipu dipanggil Serigala แปลว่าคนที่ชอบหลอกคนนั้นจะถูกเรียกว่าเป็นสุนัขจิ้งจอกค่ะ
ค่ะ Kuda นะคะ Kuda แปลว่าม้า Saya menunggang kuda. Saya menunggang kuda แปลว่าฉันขี่ม้าค่ะ
Saya menunggang kuda แปลว่าฉันขี่ม้าค่ะ
คำว่า menunggang แปลว่าขี่นะคะ ซึ่งเราสามารถใช้อีกคำหนึ่งนะคะ ก็คือ naik naik ซึ่งก็แปลว่าขี่เหมือนกันนะคะ
เพราะฉะนั้นนะคะคำว่าขี่ในภาษามลายูก็คือ menunggang หรือ naik ค่ะสำหรับวันนี้นั้นเวลาหมดลงแล้วนะคะอย่าลืมติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้วันนี้นั้นสวัสดีค่ะ
Selamat tinggal, sekian, terima kasih.
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ และติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช exten dot pn dot psu dot ac dot th.